ก็สิไปงานไผงานมันละเดี๋ยวมันนี้วันนี้ก็เลยแบบเออ อยู่หน่อย
อยู่ให้กำลังใจค่ะ
ซ้อมใหญ่
แต่ไม่ได้อยู่ดูเลย
หมายถึงว่าจะกลับไปแต่งขอนแก่น
ก็ต้องกลับขอนแก่นอยู่ดี
อืม เอาพูดถึงไปสารคามแล้วก็บรบือบันไพโคราชเลยก็ได้เด้
อย่าว่าเออ
แล้วแต่ แล้วทีนี้พี่กินกาแฟ กาแฟดำอ่ะมันก็ดีอยู่แหละว่ามันไม่มีนมแต่มันก็ ไม่อร่อย อะไรที่ไม่อร่อยก็ไม่อยากกิน
เอา
อืม
อ่ะ
แม่ไปบ่ปีนี้
ไป
จากสุราษฎร์ธานีครับผมครับ
เพิ่นแหละมีมีมีชวนกันไปแล้ว
เดี๋ยวขอให้
ชวนกันไปแล้วชวนกันไปแล้ว
เต้นยิ้มแล้ว
กลับมากลับมาบ้านบ่เหลือหยัง
อืมได้ครับครับผม
บ่ไปดูดอก
ครับขอบพระคุณมากๆครับผม
มี มีมีชวนกันไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วชวน
ผู้ใดอยู่น้ำยายแม่
<laughs> เดี๋ยวถ้ามาได้ไปแถว
ชวนกันแล้ว
พี่อยู่กับยายไหม
กรุงเทพแบบ
อยู่กับน้องมัน
ถ้าได้มาเนาะปกติแต่ละเดือนก็มีที่กรุงเทพนะครับ
เปลี่ยนกันไป
ถ้าแม่ไปแม่ต้องนอนเด้
เอานอนก็บ่ได้ก็บ่นอนดอกก็นอนไปนำรถเด้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบอยทานข้าวก่อนนะครับ
พักผ่อนตอนกลางคืนไง
กลางคืนก็บ่ได้นอนก็เข้าห้านพระเนาะ
ครับขอบพระคุณมากมากครับผมได้
โอ้ นอนหลับเลย
นั่งเที่ยก็อ้าปากบ่บ่ล่ะเขาว่า
อือ
เพิ่นถามว่าแม่สรุปสิไปเดินสายบ่พี่วิทย์ก็ว่าให้ไปอยู่ได้หรอพะนะ
เขา
ไปโลด
อัน
เลยว่าเอาสิให้พี่วิทย์อยู่ผู้เดียวจังได
แม่นปีนั้นเนาะแม่ไป แม่ไปสองปีต่อกันเนาะเราวันนั้น
อยากไปเนี่ย
แต่พี่วิทย์ขอไปกรุงเทพน้ำเด้อ
เออเออเราวันนี้แม่
เออไป บ่สั่นก็เปลี่ยนกันไปกับแม่จังซี่นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่แม่ก็บ่ไปเทื่อละได้มื้อดอก
เอ๊
เออ
อีหลีเว้ากันอยู่ได้ล่ะกับชีวิตน่ะ
เนาะ เนาะ
จริงๆ
ไปโลดอะไปอยู่บ้านคนเคยไปบ่ได้ไปมันนั่นเด้
ไป
แต่ว่าสองสามปีแม่ก็บ่ได้ไปนี่
ไปเมื่อยแล้วมาพักพักฟื้นแล้วก็สลับกันไปเนื้อ
พี่หยุดแม่ตั้งแต่ปีสองสองสามสี่ห้าไม่ให้ไปเลยก็เพิ่งได้ไปว่านี่
มันก็ไปวางลงไปกรุงเทพฯนึงน่ะ
ว่านี่
อืมเขาก็ห่วงเนาะ ก็อยากไปด้วย
ไอ้แล้วไปกับลูกชายเรามีความสุขคืออย่างนี้
อืม เขาก็มีเอฟซีเอฟซีเขาก็รอเจออยู่อ่ะพี่มาพูด
อดหลับอดนอนแล้วก็มีความสุข
บ่แต่ว่าเงินติปเฮานี่แหมอันเอาไปเลยแล้วก็บ่บอกเขาเด้ว่าแต่ละมื้อได้เท่าไหร่
อย่างนี้ก็ไม่ได้
เอาห่างเที่ยก็นับให้อยู่เด้
เอาแหละโซกันเรื่องเงินละวันนี้
เงียบบอก เอาเงียบบอก
เงียบไปเลยแหม
เอาเที่ยก็เอาซื้อกับเขาวช่วงนั้นก็มีแต่มาเอาแต่น้ำแม่นี่เทื่อละ สามพัน สามพันนี่ล่ะ
โซกันเรื่องเงินละเด้อบัดนี้
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เด้อ
อ่า